และนี่คือความแตกต่างกันระหว่าง สอง บิ๊กบอสใหญ่แห่งวงการ Formula วัน Christian Horner และ Toto Wolff
เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่าหน้าที่ของ Christian Horner ในฐานะผู้จัดการทีมควบ ซี อี โอ ในทีม Red Bull เนี่ยมีอำนาจมากเทียบเท่ากับ Toto Wolff ของทีม Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคิดว่าสถานการณ์ของทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยถึงแม้คริสเตียนและ Toto Wolff เขาจะมีตำแหน่งหัวเรือใหญ่ในทีม คือเป็นทั้ง ซี อี โอ แล้วก็ Team Principal นะครับ แต่ว่าความแตกต่างข้อใหญ่ของทั้งคู่เนี่ยคือ Toto Wolff ถือหุ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในทีม Mercedes เอ เอ็ม จี นะครับ รวมถึงเขาเนี่ยมีสถานะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งทีม Mercedes ด้วย มีสถานะเป็น owner เป็น founder คือใหญ่มากๆอะ Toto เนี่ย นั่นก็เลยทำให้ Toto Wolff เขามีอำนาจบริหารสูงสุด แล้วก็บทบาทสำคัญในการตัดสินใจ ที่เรียกว่าแทบจะทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียวเลย ในขณะที่ Christian Horner เนี่ยถ้าจะพูดตามเนื้อผ้านะครับ ผมคิดว่าเขาก็เหมือนกับ staff พนักงานคนหนึ่งที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าทีมโดยบอร์ดบริหาร แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท Red Bull GmbH ซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ในเครือของครอบครัว Mateschitz นะครับ เรื่องนี้ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับประวัติของบริษัทแม่ Red Bull GmbH แน่ๆ
รับชมคลิปเต็มได้แล้วเพียงแค่พิมพ์ แอท Auudy ที่ช่องค้นหา